เมื่อท่านสนใจร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีนสิ่งที่ท่านจะต้องศึกษาคือแผนงานเพื่อผลประโยชน์ครับแผนงานกิฟฟารีนมอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจสูงสุด47นับว่าสูงมากเลยนะครับสำหรับการทำงานในกิฟฟารีนเรามีตำแหน่งงานทั้งหมด11ตำแหน่งจัดเป็น4ช่วงใหญ่ๆคือ 1. ช่วงผู้บริโภค 2. ช่วงผู้บริหารระดับต้น 3. ช่วงผู้บริหารระดับกลาง และ4ช่วงผู้บริหารระดับสูงความพิเศษของกิฟฟารีนคือเมื่อท่านขึ้นตำแหน่งใดแล้วเราจะไม่มีการปรับตำแหน่งท่านลงครับช่วงที่1ช่วงผู้บริโภคครับเมื่อท่านเป็นเมมเบอร์กิฟฟารีนท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเราในราคาลด25%จากนั้นท่านจะได้รับ PV หรือ Point Value ซึ่งเป็นคะแนนสำหรับคำนวณรายได้และเป็นตัวกำหนดการขึ้นตำแหน่งอีกด้วยครับจุดเด่นของกิฟฟารีนคือสินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบ PV เต็ม เช่นถ้าสินค้าราคา100บาทแต่หากเป็นสมาชิกกิฟฟรีนท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเราในราคาลด25เท่ากับ75บาทซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบ PV เต็มในกรณีนี้ก็คือ75 PV ครับช่วงที่2ช่วงผู้บริหารระดับต้นประกอบด้วย3ตํตำแหน่งครับเส้นทางการทำธุรกิจกิฟฟรีนกับเราไม่ยากเลยนะครับ เพียงตัวท่านและคนที่ท่านแนะนำมียอดซื้อสินค้ารวมกันรครบ1,500 PV ในเดือนใดเดือนหนึ่งท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งแรกนั่นคือบลอนสตาร์หลังจากปรับตำแหน่งยอดซื้อที่เกิน1,500 PV เราจะปันผลคืนให้ท่าน10%ครับจากนั้นเพียงท่านเล่าเรื่องดีๆของสินค้าให้คนรอบข้างฟังและเชิญชวนคนเหล่านั้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟารีนเหมือนกับท่านโดยอาจจะเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดผู้บริโภคหรือชนิดนักธุรกิจก็ได้นะครับ จนกระทั่งท่านมียอดซื้อกลุ่มของท่านในเดือนนั้นถึง9,000 PV ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่2ตำแหน่ง Silver Star หลังจากปรับตำแหน่งยอดซื้อที่เกิน9,000 PV เราจะปันผลคืนให้ท่าน15ครับด้วยหลักการเดียวกันเครือข่ายผู้ใช้สินค้าของท่านก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้นในตอนนี้ดาวไลน์ลูกของท่านก็จะเริ่มมีดาวไลน์หลานแล้วนะครับท่านจะเริ่มเรียนรู้การวิเคราะห์คนและบริหารคน และเมื่อเดือนใดก็ตามที่ท่านมียอดซื้อของทั้งเครือข่ายอย่างน้อย45,000 PV ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่3นั่นคือ g o ลสตาร์โดยตำแหน่งนี้ท่านจะได้รับเงินปันผลคืนถึง25%จากยอดซื้อส่วนตัวและสมาชิกใหม่รวมถึง10-15%จากยอดซื้อสินค้าของคนในกลุ่มซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเขาเหล่านั้นตอนนี้ท่านก็จะมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ10,000บาทความพิเศษของโกลสตาร์หากมีดาวไลน์เป็นโกลสตาร์จะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลางโกลสตาร์ลูกอีก4%มาดูตำแหน่งต่อไปกันดีกว่าครับ ช่วงที่3ช่วงผู้บริหารระดับกลางมีทั้งหมด5าตำแหน่งครับความพิเศษของช่วงที่3ก็คือนอกจากเงินปันผล25%เจากยอดกลุ่มทีมกลางแล้วท่านจะยังได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลางโกลสตาร์ของโกลสตาร์ดาวลายลูกโดยตรงและผลประโยชน์จากยอดกลุ่มโกลสตาร์หลานยาวตลอดสายอีกด้วยในช่วงนี้รายได้ของท่านจะมาจากหลายช่องทางมากขึ้นแล้วครับโดยหลังจากท่านขึ้นตำแหน่งโกลสตาร์แล้วท่านก็ต้องถ่ายทอดความคิด และทัศนคติในการทำงานให้แก่ดาวไลน์ของท่านเมื่อท่านสามารถพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นโกลร์ได้1ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง45,000 PV ใน1รอบจำหน่ายหรือเทียบเท่าตำแหน่งโกลร์จำนวน2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่4นั่นคือตำแหน่งเมอร์คิวรีครับโดยหลังจากปรับตำแหน่งท่านจะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลางโกลร์ของโกลร์ดาวไล์ลูกโดยตรง6% และผลประโยชน์จากยอดกลุ่มโกลสตาร์หลานยาวตลอดสายอีก2%ตำแหน่งที่5ถึง8ก็ใช้หลักการเดียวกันครับคือพัฒนาดาวไลน์ให้สามารถขึ้นตำแหน่งโกลสตาร์ได้สำเร็จโดยเมื่อท่านสามารถพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นโกลสตาร์ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง45,000 PV ใน1รอบจำหน่ายอีก2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่5ของเราตำแหน่งจูปิเตอร์ ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น7%และ3%ครับจากนั้นเมื่อท่านพัฒนาดาวลายให้เป็นโกลตาได้เพิ่มขึ้นอีก2ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลางโกลตา45,000 PV ใน1รอบจำหน่ายอีก2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่6ตำแหน่งวีนัส ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น8%เปและ4%ปเซครับถึงตอนนี้ท่านก็จะมีดาวไลน์ที่เป็นโกลตราอย่างน้อย4คนแล้วนะครับซึ่งหากท่านพัฒนาดาวไลน์ให้เป็นโกลตร์เพิ่มขึ้นอีกเพียง3ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลางโกลตาสี่ห0 0่ PV ใน1รอบจำหน่ายอีก2ครั้งโดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะปรับขึ้นตำแหน่งที่7ตําตำแหน่ง Sa t u r n ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น9%ปและ5%ตครับตำแหน่งที่สูงที่สุด ในช่วงผู้บริหารระดับกลาง คือตำแหน่งที่8ตำแหน่ง paradise ซึ่งท่านจะต้องช่วยพัฒนาดาวไลน์ให้ขึ้นตำแหน่ง gold star อีก3ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง45,000 pv ในหนึ่งรอบจำหน่ายอีกสองครั้งโดยไม่จำกัดเวลารวมแล้วตอนนี้ท่านก็จะพัฒนาคนให้เป็นนักธุรกิจระดับต้นอย่างน้อย10คนแล้วนะครับหากท่านทำงานอย่างถูกวิธีรากฐานเครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ก็จะเติบโตอย่างแข็งแรงโดยสำหรับตำแหน่ง paradise นอกจากท่านจะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลาง gold star ของโกร์ดาวไล์ลูกโดยตรง10%และผลประโยชน์จากยอดกลุ่มโกร์หลานยาวตลอดสายอีก6%ท่านยังจะได้รับผลประโยชน์อื่นๆอีกเช่นเงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปีผลประโยชน์จากทีมกลางพาราไดซ์ของดาวไล์ระดับพาราไดซ์กลุ่มลูก0.5%หากท่านมาถึงตำแหน่งนี้ท่านจะพบว่ามีคนอยู่ในเครือข่ายของท่านอย่างน้อย600-1,000คนรวมผู้บริโภคด้วย ท่านจึงเสมือนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แล้วนะครับเมื่อท่านได้ขึ้นสู่ตำแหน่ง p a r a ได s แล้วท่านจะได้รับผลประโยชน์จากแผนการตลาดเพิ่มเติมอีกหนึ่งแผนคือแผนยูนิเลเวลซึ่งจะทำให้ท่านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและสร้างมรดกทางธุรกิจอย่างยั่งยืนโดยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของกิฟฟารีนซึ่งยูนิเลเวลจะเป็นการมอบผลประโยชน์ให้กับท่านจากการที่ท่านได้สร้างความเติบโตและประสบความสำเร็จให้กับดาวไล แม้ดาวไลน์ของท่านจะมีตำแหน่งที่เท่ากับท่านหรือสูงกว่าก็ตามสิ่งที่ท่านควรรู้คือเมื่อท่านเป็น p a r a d i s ์ท่านจะมีกลุ่มทีมกลาง paradise ซึ่งก็คือนักธุรกิจกิฟฟารีนที่เป็นดาวไลน์ของท่านที่ตำแหน่งยังไม่ถึง p a r a d i s ์นั่นเองโดยทีมกลางดังกล่าวของท่านจะมีคนอยู่ประมาณ600 1,000คนทุกๆก,การใช้สินค้ากิฟฟารีนจะสร้างรายได้อันมหาศาลเพิ่มให้กับท่านและทุกคนในเครือข่าย ดยแผนการตลาดอยู่นี้เลเวลของกิฟฟารีนจะมอบรายได้0.25ถึง1%จากกลุ่มทีมกลางพาราไดซ์ของดาวไลน์โดยมีเกณฑ์ดังนี้ท่านจะได้รับ1%ของดาวไลน์ที่เป็นพาราไดซ์ที่มียอดกลุ่มทีมกลางพาราไดซ์ที่เท่ากับหรือมากกว่า300,000 PV หากดาวไลน์ที่เป็นพาราไดซ์มียอดกลุ่มทีมกลางพาราไดซ์น้อยกว่า300,000 PV ท่านจะได้รับ0.25%โดยมีการแบ่งวิธีรับผลประโยชน์ตามตำแหน่ง คือผู้บริหารระดับ p a r a ได s e จะได้รับผลประโยชน์2ชั้นโดยนับจากตัวท่านเป็นชั้นที่1ซึ่งมอบให้1%จากทีมกลาง p a r a ได s e ของท่านและชั้นที่2อีก0.25ถึง1%จากดาวไลน์ของท่านที่เป็นผู้บริหารระดับ p a r a ไดซ์หรือตำแหน่งสูงกว่าโดยไม่จำกัดหน้ากว้างและเมื่อท่านสามารถรับรายได้อยู่ในเลเวลครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกัน นจะได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมนั่นคือซูเปอร์โบนัสอีก30,000บาทรวมรายได้ทั้ง2แผนการตลาดท่านจะมีรายได้ประมาณ1 0 0 0 0แสนถึงสองแสนบาทต่อเดือน จากนั้นท่านก็จะก้าวสู่ช่วงที่4ช่วงผู้นําระดับสูงครับด้วยหลักการเดิมคือเมื่อท่านเป็น p a r a ได s e แล้วท่านก็จะต้องช่วยให้ดาวไลน์ประสบความสําเร็จเป็น p a r a d i s ์เหมือนกับท่านโดยเมื่อท่านพัฒนาดาวไลน์ให้ขึ้นตําแหน่ง paradise ได้2ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง go ตา a r ที่มีจํานวนยอดเทียบเท่า2อง paradise โดยไม่จํากัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่9นั่นคือ Exclusive Paradise และเช่นกันเมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง Exclusive Paradise ท่านจะได้รับ u n ู่ในเลเวสำหรับ Exclusive Paradise โดยท่านจะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลาง Paradise ทั้งหมด4ชั้นนับจากตัวท่านเมื่อสร้าง Unilevel ครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกันจะได้รับ Super Bonus 30,000บาท รวมรายได้ประมาณ200,000ถึง5 0 0 0 0บาทต่อเดือนจากนั้นเมื่อท่านพัฒนาดาวไลน์ให้เป็น paradise เพิ่มอีก3ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลางโกลสตาที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า2 paradise โดยไม่จำกัดเวลาท่านก็จะปรับขึ้นสู่ตำแหน่งที่10ของเราตำแหน่งแกรน paradise รายได้ก็จะปรับสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับและเช่นกันเมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่งแกรน paradise ท่านจะได้รับยูนิเ l e วลสำหรับแกรน paradise โดยท่าน จะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลาง p a r a ได s ์ทั้งหมด5ชั้นนับจากตัวท่านเมื่อสร้างอยู่ในเลเวลครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกันจะได้รับซ u เปอร์โบนัส3 0 0 0 0บาทรวมรายได้ประมาณ500,000ถึง800,000บาทต่อเดือนตำแหน่งที่สูงที่สุดของเราตำแหน่งที่11นั่นคือ Diamond Grand Paradise สำหรับการขึ้นตำแหน่งนี้เพียงท่านพัฒนาดาวไลน์ให้เป็น Para d ด s ์อีก5ท่านร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลางโก l d s t า r ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า1 p a r a พ ise โดยไม่จำกัดเวลาโดยแน่นอนว่านอกจากรายได้ที่อาจสูงขึ้นแล้วสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้นคือเกียรติยศและความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวมากมายให้มีรายได้ที่สองอย่างมั่นคงครับเมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่งไดมอนด์แกรนพาราไดส์ท่านจะได้รับ u ยู t นี้เลเวลสำหรับไดมอนด Grand p a r a ไดส์โดยท่านจะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลางพาราไดส์ทั้งหมด6ชั้นนับจากตัวท่าน มือสร้างอยู่ในเลเวลครบ6รอบจำหน่ายติดต่อกันจะได้รับซูเปอร์โบนัส30,000บาทรวมรายได้ประมาณ8 0 0แสนถึง3ล้านบาทต่อเดือนรายได้รวมของแต่ละท่านจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเครือข่ายแข็งแรงหรือไม่และมีการบริโภคสินค้าภายในเครือข่ายมากน้อยเพียงใดโดยผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากแผนการสร้างผลตอบแทนของธุรกิจกิฟฟารีนมีดังนี้ครับ 1. กําไรส่วนต่างจากการขายปลีกผลิตภัณฑ์25 2. เเซ์ แผนประกันอุบัติเหตุสูงสุด3,220 0 0ถึง1ล้านบาทสำหรับผู้บริหารระดับพาราได s ์ขึ้นไปที่ทำครบเงื่อนไขบริษัท 3. เงินปันผลตามตำแหน่งจากแผนสเตปสูงสุดสูงสุด38% 4. โบนัสจากการสะสมแต้งเพื่อดาวรถยนต์สูงสุด6,000 0บาทซึ่งได้รับความนิยมสูงสุด 5. โบนัสพิเศษประจำเดือนตั้งแต่โกลต้าขึ้นไป1 0ึ0้ถึง8,000บาท 6. เงินเดือนผู้บริหารสูงสุด1 0 0 0 0แสบาท 7. โบนัสพิเศษตำแหน่งผู้บริหาร Exclusive Paradise ขึ้นไปสูงสุด6 0,000บาทและผลประโยชน์ยาวตลอดสายของกลุ่มทีมกลาง Paradise ลูกหลานตลอดสาย0.75ถึง1เอร์เเงินปันผลจากแผนยูนิ e v e เสูงสุด6ชั้น 9. เงินพิเศษซูเปอร์โบนัสจากแผนยูนิ e v e เฟล0 0 0บาท 10. ผู้นําระดับ paradise จะได้สเปเชียลโบนัสอีก1%ของกลุ่มทีมกลาง paradise ของ paradise l ู1 11. รางวัลแข่งขันพิเศษและรางวัลท่องเที่ยวเห็นไหมครับว่าแผนธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ของกิฟฟารีนไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเลยนะครับรายได้ดีและยังสามารถขยายงานออนไลน์ได้ด้วยระบบสนับสนุนจากดิจิทัลเทคโนโลยีที่มีให้ท่านมากมายทั้ง Line Facebook เว็บไซต์และโทร1 1 0 1ครับ